วันนี้นะคะนานาอยากมาเตือนภัยนะคะสำหรับที่มีคนเอาใบกาม่าเราไปเปิดซิมโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ ใครที่อยู่เกาหลีมีใบกาม่าแล้วก็เปิดซิมในเกาหลีนะคะ ซึ่งจริง ๆ ปัญหาเนี้ยมันเคยมีมาเมื่อประมาณปี 2 ปีที่แล้วเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ คือการที่มีคนเอาใบกาม่าเราไปเปิดซิมโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ มันกลับมาอีกแล้วนะคะ ปี 2 ปีที่แล้วเนี่ยคือจะบอกว่ามันระบาดมากเลยอะค่ะ จะมารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่ตำรวจมาที่โรงงานมีใบจากตำรวจนะคะส่งมา ถึงได้รู้ว่ามีคนเอาเบอร์เราไปเปิดโดยที่เราไม่รู้ตัว เป็นคดีความคือเบอร์เนี่ยอาจจะเอาไปเป็นพวกสแกมเมอร์เอาไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมายเว็บการพนันหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยค่ะ ลูกค้าเนี่ยทักมานะคะว่าเออผมได้ข้อความแบบนี้มาครับ แล้วเขาก็เลยถามว่านี่มันคืออะไรครับช่วยยกเลิกให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยคือมันจะเป็นเบอร์18อะไรเงี้ยค่ะเป็นส่งข้อความมาเนาะคนที่ส่งมาเนี่ยคือ M Safer นะคะ ซึ่ง M Safer เนี่ยคืออะไร เหมือนรัฐบาลเกาหลีเนี่ยเขาก็ตั้งองค์กรนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะ M Safer เนี่ยก็คือเราสามารถคุมเบอร์เราอะค่ะ ถ้าสมมติว่าเรามีการไปเปิดเบอร์ที่ไหนเขาจะมีข้อความแจ้งเข้าไปว่าคุณได้เปิดเบอร์นี้จริงไหม เบอร์ของบริษัทอะไรอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าไม่ใช่ติดต่อกลับด่วนอะไรประมาณนี้ค่ะ จะต้องเป็นการโทรไปนะคะ แจ้งว่าเราไม่ได้เปิดจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ หากใครได้รับข้อความแบบนี้นะคะ สามารถทักมาถามนานาได้นะคะ จะบอกว่ามันระบาดอีกแล้วนะคะ แล้วก็ตกใจมากด้วยเพราะว่ารัฐบาลเกาหลีเขาเปลี่ยน system ให้มีการลงทะเบียนซิมยากขึ้น แต่มันก็ยังกลับมาอีกแล้วค่ะ คือพอลูกค้าคนนี้เขาส่งมาให้นานาดูปุ๊บนานาก็อ่าน มันจะมีชื่ออยู่นะคะว่าเปิดวันไหนเวลาเนี่ยเขาส่งมาตอนนั้นก็คือเปิดตอนนั้นนะคะ จากค่ายไหนจากบริษัทไหนอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นเบอร์เติมเงินที่ถูกเปิดไปนะคะ ดังนั้นนานาก็จะต้องโทรไปที่บริษัทที่เปิดนะคะ แจ้งว่าไม่มีการไปเปิดณตอนนี้ลูกค้าคนนั้นน่ะเขายังทำงานที่โรงงานอยู่เลย ดังนั้นให้ยกเลิกให้ด้วย ทางบริษัทเนี่ยเขาก็จะปิดให้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะไปแจ้งที่ร้าน แล้วเขาก็จะแจ้งเราด้วยนะว่าร้านไหนเอาไปเปิด เขาก็จะส่งไปที่ร้านว่าคุณเปิดได้ยังไงลูกค้าไม่ได้ไปเปิดเอง ให้จัดการยกเลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางร้านนั้นก็ติดต่อกลับมาหานานานะคะ ว่าคนชื่อนี้ค่ะ ถือใบกาม่าแล้วก็พาสปอร์ตไปเปิดที่ร้านเขาจริงๆนะเขาขอโทษด้วยอาจจะเป็นการเข้าใจผิด แล้วเขาก็เลยบอกว่าเขาอยากขอรับผิดชอบโดยการโอนเงินให้ลูกค้าโดยตรงเลยค่ะ ซึ่งลูกค้าไม่รับนะคะ เพราะว่าไม่อยากมีปัญหาว่าแบบเออรับเงินไปแล้วเดี๋ยวพอมีคดีความหรือมีอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาอาจจะแบบว่าเออก็จ่ายเงินไปแล้วนี่อะไรเงี้ยลูกค้าเขาเลยไม่ยอมรับนะคะก็ยกเลิกตั้งแต่วันนั้นตั้งแต่ที่ลูกค้าแจ้งมาเลยนะคะหากใครได้รับข้อความแบบนี้นะคะ ติดต่อนานามาได้นะคะ หรือว่าให้คนเกาหลีช่วยแจ้งไปยกเลิกโทรไปยกเลิกโดยตรงได้เลยนะคะ ติดต่อกับบริษัทมันจะมีชื่อบริษัทอยู่นะคะ หากใครได้รับข้อมูลอะไรแบบนี้อีกเนี่ยอยากให้ระวังตัวนะคะคือการส่งใบกาม่าไปร้านที่เราไม่สนิทไม่รู้จักหรือแม้แต่เราไปร้านคนเกาหลีหรือว่าร้านทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ส่งไปร้านที่ไว้ใจได้นะคะ แล้วก็มีพนักงานคนไทยมันก็จะไม่มีปัญหาพวกนี้นะคะ ดังนั้นการให้ใบกาม่ากับใครไปต้องระวังหน่อยนะคะ ไว้หากมีอะไรอัปเดตนานาจะมาพูดให้ฟังอีกนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ